สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฐิตาภาวชิรโรจน์ไพศาล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
หนูชื่อรันทิชากิติเรืองนามค่ะ
ผมชื่อเด็กชายณัฐนันท์ เคณอุประครับ
หนูชื่อสาริสาล้านจันทร์ค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะ
โดยนวัตกรรมของเราก็คือเครื่องอบแห้งผลไม้แบบไฮบริดโซลาร์เวฟค่ะ
ในวันที่ปัญหารุมเร้า ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งสภาพอากาศ ทั้งต้นทุนที่สูงขึ้น เกษตรกรผู้นี้แบกรับทุกอย่างไว้บนบ่าเพียงลำพัง ความเหนื่อยของร่างกายพ่วงด้วยความเครียดของหัวใจจนไม่รู้ว่าควรเริ่มแก้จากตรงไหน
โอ๊ย ปีนี้ผลไม้ดกจนล้นสวน ขายก็ขายไม่ได้ ราคาก็ตกไม่หยุด ทำงานหนักทั้งปี แต่พอจะขายจริงกลับไม่มีใครซื้อแบบนี้ทำยังไงดี ลองอบแห้งแล้วก็ไม่ดี เครื่องเก่า ทั้งช้า ทั้งไม่สะอาด ลูกค้าก็บ่น เวลาในการอบก็ไม่พอ ไหนจะเรื่องเชื้อรา กลิ่นเหม็น สุดท้ายขาดทุนยับอีก พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทำงานหนักกว่าเรามาก ท่านเสด็จไปทุกที่ ไม่ว่าจะไกลหรือยากแค่ไหน เพราะท่านอยากให้ชาวบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเราล่ะ แค่ปัญหาตรงหน้าเท่านี้ จะถอดใจได้ยังไง ท่านยังสู้เพื่อเรา แล้วเราก็ควรสู้เพื่อตัวเองเหมือนกัน
ความคิดถึงพ่อหลวงทำให้ไฟในใจของเขาลุกขึ้นมาอีกครั้ง เขาเริ่มมองปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ปิดกั้น แต่เป็นสิ่งที่ต้องการหาวิธีแก้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ถ้าจะทำเครื่องอบใหม่ ก็อยากให้มันสะอาดกว่าเดิม เก็บความร้อนได้ดีขึ้น ทำให้แห้งไวขึ้น ใช้ไฟน้อยลง แล้วถ้าเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ได้ด้วย ก็น่าจะยิ่งดีเลย
และนี่คือเครื่องอบแห้งผลไม้แบบไฮบริด โซลาร์-เวฟ นวัตกรรมที่ผสานพลังงานแสงอาทิตย์กับระบบไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในมีแบตเตอรี่สำรองที่ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อจ่ายไฟให้ฮีตเตอร์ พัดลม และเซ็นเซอร์ ทำให้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบฮีตเตอร์ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ช่วยให้ผลไม้แห้งสม่ำเสมอและได้มาตรฐาน พร้อมพัดลมหมุนเวียนอากาศเพื่อลดความชื้นอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องมีจอ LCD แสดงค่าการทำงานแบบเรียลไทม์ และระบบ Arduino ประมวลผลจากเซ็นเซอร์เพื่อควบคุมการทำงานทุกส่วนอย่างแม่นยำ ทำให้ได้ผลผลิตที่สะอาด มั่นคง และทันต่อความต้องการของตลาด นอกจากนี้การอบใช้เวลาเร็วขึ้นกว่าเดิมเกือบครึ่ง แต่ยังคงรสชาติ สี และคุณภาพของผลไม้ได้ดี เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากหัวใจของเกษตรกรและแรงบันดาลใจจากคำสอนของพ่อหลวง
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนผลไม้บ้านเรานะครับ สำเร็จแล้ว พ่อหลวงครับ ลูกทำได้เพราะคำสอนของท่านจริงๆ ลูกจะจำไว้เสมอครับพ่อ จะทำเกษตรอย่างรู้คุณค่า และใช้ความเพียรนำทางเหมือนที่ท่านสอน
การพัฒนานั้นต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากสิ่งที่พอทำได้ก่อน และต้องรู้จักพึ่งพาตนเอง เพราะธรรมชาติไม่เคยทอดทิ้งคนที่ขยันและซื่อสัตย์กับงานของตน และนี่คือเรื่องราวของเกษตรกรธรรมดาคนหนึ่ง ที่เลือกจะลุกขึ้นสู้ด้วยแรงบันดาลใจจากพ่อหลวง ผู้เป็นแสงสว่างของชาวไทย เมื่อเรามีความเพียรและมีปัญญาแก้ไขปัญหา ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เราเชื่อว่าเกษตรกรไม่ควรเดินลำพัง และทุกนวัตกรรมที่เกิดขึ้นรวมถึงพระราชากับพระราชินีในรัชกาลที่ 9 ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจ คือการจับมือกันเพื่อสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า